พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ วันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุเจ้าค่ะ ใช้ธาตุสี่ให้มีคุณบุญกุศล แล้วสดชื่นทางเบิกบานในกมล คนทุกคนต้องเห็นไว้ให้ใจดี บุญเรามีที่ได้ทำกรรมผ่านมา เราเห็นว่าทางความดีใช้ศีลธรรม มันเป็นเรื่องมีสาระมาบอกเรา ชี้ทางเก่าที่เราเดินไม่เคยเห็น สังโยชน์สิบเราก็เห็นเป็นประโยชน์ วางทิฏฐิในสังโยชน์โกรธลงวาง กระทบบ้างทางอารมณ์ก็ปลงว่าง อย่าถือสาภาษาสัตว์ตรัสรู้ พระบุญชูรู้บอกเล่าให้เข้าใจ เรามองเห็นที่เป็นในใจของเรา สติรู้เป็นของเปล่าเอามาเรียน บุญภาคเพียรเรียนเอาไว้ในศีลธรรม มีคำนำนามความรู้ผู้มองเห็น เราต้องอยู่รู้ใจเย็นเห็นเป็นพอ ทางความจริงอย่าทิ้งวางเป็นกลางไว้ จิตใจให้ได้ปลงเห็นเป็นประโยชน์ วางทุกโทษสังโยชน์สิบให้เห็นไว้ รู้จิตใจในของเราเอาปลงวาง รู้เส้นทางเป็นกลางไว้มัชฌิมา รู้เห็นทางเป็นกลางอยู่ให้รู้ไว้ มัชฌิมานั้นมีให้ได้ใจเรา รู้ของเปล่าให้เอารู้ดูปัญญา สติมีย่อมดีอยู่รู้ทุกวัน ตั้งใจฉันนั้นพอดีให้มีคุณ ตั้งต้นทุนบุญของเราเอาบำเพ็ญ สร้างเนื้อหาให้เรารู้ดูมาก่อน พระธรรมคำคมวันนี้เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ